สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ คลิปนี้สิพาขึ้นทางด่วนครับ ทางด่วน ผมสิไปลงตอนนี้ผมอยู่โพนโฮงครับผมสิไปลงหลักหาสองครับ เพราะว่า เส้นที่เคยเรียนนี่เพิ่นสิเฮ็ดสะพานนี่ครับ มันเรียนบ่ได้ สิปิ้งก็เลยโทรมาบอกว่าล่อง ขึ้นทางด่วน <coughs> ตรวจครับตรวจครับลองขึ้นทางด่วนมึงครับ นี่สิเป็นทางด่วนทางเขาทางด่วนครับนี่ทางลับไปทางนี้ ผมก็บ่เคยขึ้นหรอกครับพาไปเมืองว่า เพิ่นขึ้นจังใดครับเพิ่นไปลงจังใดสิไปจังใด เสียจักบาทครับ แม่นบ่เนาะบาทนี่เขามานี่แม่นบ่เนาะ เนี่ยครับนี่คือทางด่วนเพิ่นครับ ทางด่วนลาวจีนนะครับ ทางด่วนเส้นนี้มันสิมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ออกวังเวียงเลยครับ แต่ว่าก็สิลงได้ทุกทุกหม่องทุกหม่องตามที่เมืองมาครับ หน้าไซทอง หาสอง โพ้นโฮงหินเหิบจังสิครับ เนี่ยครับสิเป็นด่านเก็บเงินแล้วครับ เพิ่นสิเก็บแบบใดเพิ่นสิเสียจักบาทครับ ระยะทางจักโลครับ พอดีสิปิ้งผมก็ว่า เฮ็ดคลิปให้นำในอ้ายเพิ่นเนาะ นี่ครับนี่เด้อครับทาง มองเก็บเงิน เพิ่นสิเก็บแบบใดเข้าซ่องใดเนาะบาทเนี่ย อี ที ซี ขับรถด้วยความไวสูงกรุณารักษา ระยะห่างระยะห่าง บ่แม่นระยะครับเพิ่นเป็นระยะระยะห่าง เวียงจันทน์จีนนี่ครับมันสิเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมสิไปไปถามเอาอยู่นี่ก็ได้เนาะ เออไปยังไดเนาะบาดเนี่ย เข้าซ่องใดเนาะบาดนี่ อี ที ซี อ๋อหาข้อมูลใส่นอนนอน ไปวังเวียงแล้วก็เรียบร้อย เดี๋ยวถามเพิ่นครับถามถามเอาดีกว่าครับ ฮะ คือมีด่านชั่งน้ำหนักเพิ่นให้เขาบ่เนาะบาดนี้ ฮะ เฮ้ย มีด่านกวดน้ำหนักครับถอยออกบ่เดี๋ยวเพิ่นถามเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นบ่ให้ขึ้นก็ถอยออกถอยเขามาใส่ออก โอ้ถูกจับแล้วยากเลยเด้นี่ถูกไหมแล้วยากเลย โอ้บ่ได้บ่ได้เพิ่นตั้งกลวยไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามข้อมูล ตรงด้านนี้ก่อนครับ ไปจังใดมาจังใด มันผิดทางครับมันต้องอยู่ทางนี้เนาะ เพิ่นสิมาหาเฮาบ่เนี่ยเพิ่นคือขีดกากบาทเลย เอาจังไดเนาะ อันค่อยสิไปลงห้าสิบสองนี่มันเฮ็ดจังไดเนี่ย เอามามาบอกนะ อืมเดี๋ยวพาพาไปเมืองครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตลงกัน <coughs> อันนี้เขาต้องมากดเองวะ
แม่น
เพราะถ้าเขาไปลงห้าสิบสองเขาสิกดเดี๋ยวเดี๋ยว
กดเอาเลย
กดเอาเลย นี่กดตัวนี้
แม่น
อันนี้อันนี้เขาต้องลงมากดเอง
แม่นแม่น
อ๋อ ใช้ละกดแล้วมันมาใส่บัตรเนี่ย
เงียบเลยนะ
มันสิออกใส่
อ่านอ่านคือกดอะไร
โอ้มันเป็นแบบอัตโนมัติครับ เอาแบบไหนเนาะบัตรนี่ ตู้ออกบัตรอัตโนมัติ เอา
ครับพี่
โอ้มันมันบ่มีทะเบียนวะ
ผมแม่มันบุได้เหยียบบุได้เหยียบตัวนี้
โอ้ให้เหยียบใส่มองใดนี่นี่วะ
มาอีกมาอีกนั่นละ
นี่นะ
นั่นละ
โอ้โดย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 เดี๋ยวสิหาข้อมูลให้ หาข้อมูลก่อนครับ โอ้บอก มันบ่เหยียบหลักมันก็บ่ขึ้นครับมัน คือกล้องเพิ่นมันส่องบ่ได้เนาะ โอ้เอาลักษณะ อ๋อ มันสิเอากล้องอันนั้นยิงไว้ ยิงทะเบียน เอารถบ้านเพิ่นมันก็สิง่ายเนาะ มันก็สิดีมือมานี้แล้วมันก็สิมากดนี้เนาะ
แม่น แม่นคันอ้ายอยู่เบื้องนี้กับกดนี่เลย
เออแต่ว่าของค่อยมันผิดทางเนี่ยมันเป็นรถไฟ
อ่าอ้ายกันลงรถได้
อ๋ออันนี้มันมันขึ้นแบบนี้
แม่น
แล้วขอถามแน่ว่าค่อยสิไปลงห้าสิบสองนี่มันสิไปอย่างไรเนี่ย
ไปซื้อ
ฮะ
ไปซื้อเลย
ไปซื่อๆเลย
นั่นละ
เอา
ไปซื้อแล้วสถานสถานีทำอิฐ
เอาเอามันคือเขียนวางเวียงหรือเขาซื้อโอ้
บ้าน
ซื้อบ่ซื้อ
เขาเขาเขาซื้อไป
ไปต้องไปนครหลวงนครหลวงแล้วมันต้องไปทางห้าสิบสอง
เขาเขานำฮะอ่าเขานครหลวง นครหลวงเวียงจันทน์แล้วมันสิไปสถานีเขาเห็นสถานีแบบนี้เขาลงใส่เลยเหรอ
เจ้าอยู่ไหนใช่
ห้าสิบสองคอยที่ลงห้าสิบสอง
ลงห้าสิบสองสถานีทำอิฐเลย
ทำอีกเลย
ทางนี้ทำอิฐ
ไปไปนี่เลยสถานีทำอิฐเลย
เห็นป้ายแล้วลงอันนั้นเลย
ลงเลยเนาะ
นั่นล่ะ
อ๋อ
เห็นป้ายเขียวๆนี่เลยเขียมลงเลย
โอ้พระนคร
ไอ้ไอ้อ่านเป็นบ่อ่านภาษาลาวเป็นบ่
ก็พอได้อยู่
ถ้า
เลย
นั้นงานที่เจ้าเขาเขียนอหย่างก่อนคนคำอ่ะ คนคำเจ้า
อ๋อมันบ่ได้หาสิบสองหวะ
บ่บ่บ่
เขียนว่าโพนคำ
นั่นล่ะ
อ๋อโดยโดยขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ ตู้ออกบัตรอัตโนมัติครับ ภาษาบางเทื่อมันก็แถวนี้เพิ่นน่าสิเป็นได้ล่ะเนาะ <laughs> ซื้อไปเลยเพิ่นว่าตรงไปเลยครับ นครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงนี่ออกซ้ายออกขวาแหมเห็นบ่หลวงโอ้ถือบ่เนาะบาดเนี้ย ตอนนี้วิ่งอยู่บนทางด่วนแล้วครับ สิไปเสียเงินอยู่ตอนลงครับคล้ายๆอยู่กับ อยู่กับบ้านเฮาโอ้ตัวนี้มันสิ โอ้มันสิหมุนใส่ตัวนี้ อืม ส่วนถึงว่าซื้อไปเลยเพิ่นว่า พาชมบรรยากาศบนทางด่วนครับ เออ เอา อือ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 ป๊าด ห้าสิบสองนี่เพิ่นบ่เขียนเด้อว่านะป้ายมันสิเขียนว่าโพนคำว่าซั่น ไปเวียงจันทน์ทางด่วนอ๋อ ก็บ่เคยขึ้นเราก็ต้องถามเพิ่นเนาะ เพิ่นก็โอ้ดีให้ข้อมูลดี แต่ว่าเพิ่นเรียนเรียนได้เนาะเนี่ยเนาะ ความเร็วรถบรรทุกร้อยอ๋อแต่เรียนเป็นร้อยบนตัวครับเนี่ย โพนโฮงหนึ่ง กิโล พี จุดจอดปั๊มน้ำมัน มีห้านไข่เข้าโอ้ก็ดีนะ โอ้อันนี้สิเป็นตัวจุดจอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดเดี๋ยวดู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 ว่าจุดจอดเดี๋ยวเข้าไปเมืองจุดจอดนะ เดี๋ยวจะพาเข้าเมืองจุดจอด รถขนาดใหญ่ ขับแบบแนบขวาแนบขวานี่ตรงนี้เนาะ โอ้ถูกแล้ว อ๋อก็ดีอยู่ครับผมก็ผ่านตลอด กับภาษาก็พออ่านได้ครับ ก็พออ่านออกอยู่ เป็นบางคำเนาะก็บ่คือว่านั่นเราก็ศึกษาเอาครับศึกษาหาศึกษาข้อมูลเนาะ พี่โพนโฮง อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูจุดจอดครับ หิวข้าวพอดีไปกินข้าวพร้อม น่าจะผ่านโอ้มาตรฐานครับมาตรฐาน อืม นี่จุดจอดบนทางด่วนครับ เดี๋ยวเพิ่นเข้าแบบไหนเนาะป่านเนี้ย มันเปิดแล้ววะ เออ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  สงสัยเปิดแล้วเปิดแล้วแบบนี้เปิดแล้ว แล้ว คือบ่มีรถเข้าเนาะ <laughs> เปิดแท้วะ อ๋อ โอ้สุดยอดเลยครับ ทางด่วนบ้านเรานี่ไม่มีเลยนะครับแบบนี้ครับอ๋อ ไม่มีจุดจอดให้แบบนี้ครับ อ๋อ อันนี้เพิ่นลงไป โอ้เพิ่นลงไปเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะบนบนทางด่วนนี่เนาะ อ๋อเดี๋ยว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 ผมจะพาชมบรรยากาศสักหน่อยครับ ไอ้สบายดี สบายดี ไอ้ จากนี้ไปฮอดเวียงจันทน์นี่มันมีจุดจอดแบบนี้จักม่องนี่
คนจีน
คนจีนโอ้ย <laughs> ก็บ่ได้ <laughs> คุยกันบ่รู้เรื่องแล้ว <laughs> บ่ได้ข้อมูลหรอกครับ มันเป็นทางด่วน ตามที่เขียนไว้มันจะเป็นทางด่วน ลาวจีนนะครับมันก็เป็นการควบคุมของ น่าจะของคนจีนเนาะ พวก พวกที่เขาทำ ซ่อมแปลงอย่างสิเนาะ เออเลยบ่ได้ข้อมูลครับขอโทษหลายๆครับ ก็สิได้ใช้ภาษามือใส่กันมันคือสิฮู้เรื่องกัน พอจากนี้ฮอดเที่ยงก็คือสิแล้วเลยแหละ ไปครับเดินทางต่อครับ อันนี้ค่อยเลยสถานีห้าสองมาแล้วมันหวะ
ยังบ่ถึงยังบ่ฮอด
บอบอบอ
อ๋อ มาจากพุ่นหวะ
มาจากพุ่นเหรอ
อ่านั่นแหละ
เลยมาแล้วเลยมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันเนาะ
นั่นแหละ
หนึ่งสถานีโอ
แสนแสน้สี่สิบห้าพัน
เท่าไหร่เนี่ย
แสนสี่สิบห้า
แสนสี่
อ่า
โอ้เกือบเป็นบ่พอเนาะ
สองแสนพออยู่พออยู่
โอ้เพิ่นลงเพจเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าบ้านนี้อย่างเราเพิ่นสิเขียนว่าบ้าน
นักทัวร์ว่ะ
บ่แม่น ที่ว่าสาห้าสองเนี่ยเพิ่นเขียนว่าบ้านนี้อย่าง
สกา
สกาโอ้
ไกลแล้วได้กลับคืนไป
ย ไปเห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าอันตรงนั้นมันบอกว่าบ้านนาเหมือหรืออีหยังเนี่ย
อ๋อสกาไกลแล้ว
อันนี้แสดงว่าถ้าลงห้าสองมันเสียเท่าไหร่
อ่าประมาณแสนแสนหนึ่ง
สี่สิบห้า อ๋อ ราคานี่มันมันเกี่ยวกับน้ำหนัก
แม่นขึ้นกับน้ำหนักและกับระยะทาง
โอ้ โอ้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้ ระยะทางมันต้องเกี่ยวกับน้ำหนักด้วย
โดยแม่นเลยระยะทางและกับน้ำหนัก
อ๋อสิได้ให้ข้อมูลเพิ่นเนาะโดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
ใช่
มันตรงเกี่ยวกับน้ำหนักพร้อมครับเนี่ยมันเป็นที่อัน วัดน้ำหนักพร้อมอ๋อรถเปล่าอีกราคาหนึ่งครับรถหนักอีกราคาหนึ่งครับ คนละคนละ เนี่ยมันสีเขียนบอกว่าขึ้นจากโพนโฮงหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแสนสี่ แสนสี่ห้า ห้าพัน เลยมา ก็เลยให้ข้อมูลมาได้เด้อซิปปิ้งเด้อเดี๋ยวรอบหน้าเด้อ <laughs> มันเกี่ยวกับน้ำหนักพร้อม เอาเสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับพาขึ้นทางด่วน ตะเลิดมาอีกหนึ่งหนึ่งสถานี <laughs> ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ